สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนาน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขานผู้ทรงอภิญญาครับ บรรดาผู้นิยมชมชอบในศาสตร์แห่งเครื่องรางของขลัง ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า เครื่องรางประเภทเสือ จัดเป็นหนึ่งในสุดยอดที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และหนึ่งในครูบาอาจารย์ที่มีความชำนาญพิเศษในเรื่องของเสือเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทย นั่นก็คือหลวงพ่อปานอัคคปัญโย แห่งวัดมงคลโคธาวาสคลองด่านสมุทรปราการ เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานที่ท่านแกะและลงวิทยาคมด้วยตนเอง เป็นที่เล่าขานถึงความเข้มขลังกันมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้ผมมีเรื่องราวสนุกๆมาฝากกันอีกครั้ง เป็นบทบันทึกการเดินทางของท่าน ซึ่งหลวงพ่อปานท่านได้ให้ความเมตตาเล่าไว้ว่า ครั้งหนึ่งตอนท่านออกธุดงค์เครื่องรางเสือของท่าน ได้เคยไปปะเข้ากับงากำจัดของชาวบ้านจนเกิดเป็นเรื่องวุ่นๆสนุกๆเรื่องราวจะเป็นเช่นไร ไปฟังกันเลยครับ คราหนึ่ง ในปีนั้นหลวงพ่อปานท่านเดินทางธุดงค์ออกไปทางจังหวัดราชบุรีแถวแถวตะเข็บชายแดนแล้วเดินเข้าไปลึกจนมีบางช่วงล่วงเข้าไปถึงเขตป่าของพม่าด้วย พื้นที่แถบนั้นก็มีหมู่บ้านของชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงอยู่บ้างประปราย แต่ในการเดินทางมาครั้งนี้ ท่านมิได้มีจุดประสงค์จะมาพบปะชาวบ้านครับ จุดหมายของท่านเพื่อหาที่ปลีกวิเวกละจากกิจการงานอันยุ่งเหยิงที่ตัวได้กระทำมาตลอดทั้งปี การเดินทางนั้น เมื่อเข้าที่ลึกขึ้นก็จะเริ่มลำบากขึ้นไปเรื่อยๆต้องปีนต้องป่ายบุกรกบุกพง แต่อุปสรรคแค่นี้หรือมิสามารถที่จะทัดทานปณิธานอันแน่วแน่ของสมณะผู้เข้มขลังบุกป่าฝ่าดงเหนือใต้มาแล้วไปได้หรอก หลวงพ่อปานท่านก้าวไปตามแนวลำธารและห้วยหนองคลองบึง จนกระทั่ง จากเวลาสายๆก็เริ่มเข้าสู่เวลาบ่ายคล้อย ในขณะที่หลวงพ่อท่านยังคงเดินอยู่นั้น ท่านก็เริ่มมีความรู้สึกว่า เวลานี้ในย่ามของท่านที่เหน็บสะพายอยู่ข้างแขนไว้ จู่ๆก็มีเสียงตะกุกตะกักดังขึ้นครับจนหลวงพ่อท่านต้องหยุดเดินเพื่อสังเกตอาการ สักพักสิ่งนั้นก็นิ่งไป ท่านจึงเดินไปต่อ พอเดินไปได้อีกแป๊บเดียวก็เอาอีกแล้ว หลวงพ่อปานท่านรู้สึกว่ามันขยุกขยิกยุกยิกยุกยิกอยู่ในย่ามของท่าน เอ๊ มีตัวอะไร มาแอบซุกซ่อนอยู่ในย่ามเราหรือเปล่า เมื่อเห็นเป็นแบบนั้นจึงเปิดย่ามของท่านออกมาดูก็พบเพียงแต่เครื่องอัฐบริขาร อ้อ สงสัยเจ้าตัวที่เป็นต้นเหตุเห็นจะเป็นเขี้ยวเสือของท่านนี่แหละ ที่หลวงพ่อท่านได้พกเอาติดตัวมาด้วยท่านจึงพูดติดตลกไปว่าไอ้เสือ มีอะไรวะอยู่นิ่งๆหน่อยสิ ให้ข้าเดินก่อนโว้ยแล้วหลวงพ่อปานท่านก็เดินไปต่อ พ่อเสือน้อยกลอยใจของท่าน ก็นอนสงบนิ่งไปได้สักพัก แต่พอยิ่งท่านเดินลึกเข้าไปในเขตใกล้บ้านป่าเรื่อยๆมันก็ยิ่งยุกยิกยุกยิกขยุกขยิกอีกแล้ว บางทีก็สั่นแรงมากหรือมันจะเจออะไรเข้าบางอย่าง จนหลวงพ่อปานท่านชักฉุนจึงเปิดย่ามดูอีกครั้งแล้วดุไปในย่ามบอกว่า ไอ้ตัวดี ถ้าเอ็งยังไม่เลิกดิ้นเดี๋ยวข้าทิ้งไว้ที่นี่ไม่ให้กลับด้วยเลยนะ คราวนี้เงียบครับแน่นิ่งไม่ไหวติงเลย แปลกดี พ่อเสือตัวนี้เชื่อฟังเป็นด้วย หรือจะกลัวไม่ได้กลับวัดเป็นแน่ จึงยอมสงบอยู่ในย่ามแต่โดยดี <laughs> หลวงพ่อปานท่านก็เดินต่อมาอีกไกลอยู่พอสมควรจนมาได้ที่ทางที่ท่านเห็นว่าพอเหมาะที่จะนั่งกรรมฐานได้จึงหยุดสำรวจรอบๆอาณาบริเวณสักพัก ก็วางเครื่องอัฐบริขารและปักกลดนั่งเจริญสติกรรมฐานอยู่ณที่นั่นตั้งแต่เวลาบ่าย จวบจวนเข้าสู่เวลาค่ำ และแล้วในคืนนั้น ในขณะที่หลวงพ่อปานท่าน กำลังนั่งกำหนดจิตเจริญสติภาวนาอยู่ หลังจากนั่งไปได้ไม่นาน หลวงพ่อท่านก็เริ่มรู้สึกว่า ในย่ามของท่านมันขยุกขยิกอีกแล้วยกยิกยกยิกอยู่ในย่ามของท่าน ท่านก็ว่าคงจะเป็นพ่อเสือที่อยากจะออกมาเที่ยวซนข้างนอกกระมัง เฮ้อ เบื่อจะรบรากับมันละ งั้นทำเป็นไม่สนใจดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้กรรมฐานกัน จึงได้นั่งต่อไป แต่พอนั่งไปได้สักพักทีนี้ท่านก็รู้สึกว่า ย่ามของท่านมันเริ่มสั่นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้ยินเสียงขู่ดังออกมาจากในย่าม เสียงขู่คำรามนั้นดังติดต่อกันชัดขึ้นเรื่อยๆจนผิดสังเกต ไอ้เสือมีอะไร หลวงพ่อท่านถามไป แต่ยังมิทันที่ท่านจะได้รับคำตอบหลวงพ่อปานก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากระยะไกล มันเป็นเสียงฝีเท้าของสัตว์ขนาดใหญ่แน่นอน ที่เหมือนกำลังจะค่อยๆเดินเยื้องย่างเข้ามา เสียงแผดคำรามที่ดังก้องป่า เมื่อท่านเงี่ยหูฟังชัดๆก็จับเสียงนั้นได้ว่า คงจะเป็นเสียงของช้างแน่นอน และแล้วเสียงนี้มันก็ดังเข้ามาเรื่อยๆจนมาดังอยู่รอบๆกลดของท่าน แต่ปรากฏว่า รอบๆกลดไม่มีอะไรเลยครับ แต่เสียงขู่คำรามนั้นยังคงวนเวียนวนเวียนอยู่รอบๆและก็เช่นเดียวกันกับที่อยู่ในย่ามข้างๆตักหลวงพ่อที่ก็ส่งเสียงขู่ดังไม่ต่างกันเลย หลวงพ่อท่านรู้แน่แล้วว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดสังเกตเพราะนึกสงสัยมาตั้งแต่กลางวันละจึงลองกำหนดจิต เพ่งดูความเป็นมาเป็นไปรอบๆกลด พลันก็ให้บังเกิดนิมิต เห็นเหตุการณ์ที่นอกกลด ท่านเห็นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่มาเดินเยื้องย่างใช่แล้ว มันคือพญาช้างสารตัวใหญ่ มันกำลังยืนจังก้า จ้องมองส่งสายตาดุร้ายเข้ามา อีกฝั่งหนึ่งมันคือพญาเสือโคร่งตัวใหญ่ ซึ่งไม่ใช่อะไรที่ไหน เสือของหลวงพ่อปานท่านนั่นเอง สองฝ่ายต่างหันหน้าจ้องมองกันอย่างไม่ลดละเตรียมพร้อมจู่โจม และแล้วช้างใหญ่ก็พุ่งเข้าใส่ก่อน มันพุ่งเอางาขนาดยาวตรงรี่เข้ามาหมายขวิดใส่ ฝ่ายเสือก็พุ่งเข้าใส่เช่นกัน มันสู้มันฟัดกันชนิดที่เรียกว่าไม่มีใครยอมใคร ทั้งช้างทั้งเสือต่างมีฤทธิ์ที่แรงด้วยกันทั้งคู่ สู้กันอยู่นานอย่างเอาเป็นเอาตาย จนสุดท้าย ช้างใหญ่เหมือนจะสู้แรงเสือของท่านไม่ได้ครับ หลวงพ่อปานท่านจึงตะโกนตะคอกสั่งมันไป ไอ้เสือ หยุดพอได้แล้ว เจ้าพญาเสือโคร่งก็หยุดในทันที วิ่งงุดงุดหดหายเข้าย่ามหลวงพ่อไป หลังจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปนั้น หลวงพ่อปานท่านจึงลองลุกออกจากกลดไปเดินสำรวจรอบๆท่านก็ไปพบกับของลึกลับอย่างหนึ่งตกอยู่ เมื่อหยิบขึ้นมาก็เห็นว่า มันคือเครื่องรางอย่างหนึ่งจริงๆด้วย สิ่งนั้นก็คืองากำจัดครับ จึงได้เก็บเอาเข้าไปข้างใน ท่านว่าได้หยิบขันเอามาคว่ำครอบไว้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเสือกับช้างมันจะตีกันอีก จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า เมื่อหลวงพ่อท่านเตรียมเก็บเครื่องอัฐบริขารเพื่อออกเดินทางต่อ ท่านก็พบกับชายชาวป่า ดูเหมือนว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงมาเดินด้อมๆมองๆอยู่รอบๆบริเวณที่ปักกลดของท่าน เมื่อเห็นหลวงพ่อออกมายืนมองเขาจึงยกมือไหว้ท่าน ยังไม่ทันที่เขาจะพูดอะไรหลวงพ่อจึงกล่าวไป หาของอยู่หรือโยม ฉันเก็บเอาไว้ให้แล้ว เอาคืนไป แล้วท่านก็ได้เล่าเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนให้เขาฟัง ท่านหยิบงากำจัดที่เก็บไว้ส่งคืนให้ชายชาวกะเหรี่ยงผู้นั้น เขาเห็นแบบนี้จึงได้กล่าวขอโทษขอโพยหลวงพ่อปานเป็นการใหญ่ หลวงพ่อท่านก็บอกไปว่า มิเป็นไร มิเป็นไรดอก มันมาเหยียบถิ่นกันน่ะ ก็เลยออกมาฟัดกันเฉยๆน่ะ <laughs> เมื่อไต่ถามพูดคุยพอหอมปากหอมคอจึงได้ความว่าชายกะเหรี่ยงคนนี้แกหาของป่ากินอยู่แถวๆนี้แหละ แกมีของดีติดตัวก็คือ งากำจัด ของชนิดนี้จัดว่าแรงเอาเรื่อง เพราะมันเป็นเศษของเขี้ยวงาและต้องเป็นช้างตกมันที่มีอารมณ์ดุร้ายเขี้ยวงาของมันต้องหักคากับต้นไม้เองโดยธรรมชาติมิใช่ใครไปตัดมา แกบอกว่าได้มาจากพระอาจารย์ธุดงค์นานมาแล้วปกติพกออกป่าไม่เคยมีเรื่อง แต่เมื่อวานนี้กลับมีอาการประหลาดเหมือนกัน คืองาที่เหน็บไว้มันเหมือนกับตื่นตื่นสั่นๆอยู่ตลอดจนแกยังเอะใจ เมื่อนอนตอนกลางคืนตื่นมาตอนเช้าก็หายไปแล้ว จึงเดินตามหามาเรื่อยๆจนเจอหลวงพ่อท่านนี่แหละ ก็จึงมาถึงบางอ้อที่ว่า เพราะยอดของขลังสองสิ่งมาอยู่ใกล้กัน เสือหลวงพ่อปานกับงากำจัดช้างตกมันที่มาเจอกันในรัศมีใกล้ชิด เลยฟัดกันพอหอมปากหอมคอมันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ
ชมคลิปจาก Double Colour แล้ว ถ้าชอบ อย่าลืมติดตามเรา กด Subscribe แล้วอย่าลืมคลิกรูปกระดิ่งให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน และการอัปเดตใหม่ๆจากเรา ขอบคุณมากครับ